สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลง แกเรนพอเชเซตระดับ Insane นะ จะเป็นเกราะเหลืองนะครับ เกราะหนักนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลย ทีมที่ใช้จะเป็นตามนี้นะครับ แต่ว่า บอกก่อนว่าเดี๋ยว ผมจะข้ามไปร้านที่ผมผ่านเลย มันก็น่าจะมีแบบ ความ อาร์ เอ็น จี อะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้ผม fail ในการเล่นนะครับ เหมือนคลิปที่แล้ว last ที่ลงไปเกราะม่วง คือซ้อม ซ้อมเล่นน่ะประมาณ ห้า นาทีจบ พอเล่นจริงนี่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ รีกันอยู่นั่นน่ะ รีกันไปรีกันมานะครับ แต่คาดว่า รอบนี้จะง่ายง่ายขึ้นง่ายกว่าเดิม เพราะว่ามิกะมิกะ damage หลักของเราเนี่ยชนะทางบอสนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปเจอกันที่ตันที่ผมผ่านครับ
まだまだ行きますよ。
มาถึงก็ buff คิซากิให้ฮานาโกะนะครับ
あとは任せようかな。
แล้วก็ฉีดได้เลย ให้ศัตรูมันกระดิกนิดนึง
ください。
ฉีดไป ลดค่าคอนให้ลดค่าคอร์สให้เชดิโน่นะครับ
よ
พอศัตรูข้างบนออกมา ก็
よし、
ใช้พร้อมกับโมโมจิได้เลยนะ
おごらなきゃいけ
เกียร์ได้เร็วขึ้น
え
ตรงนี้รอให้เดินเข้ามาในห้องก่อน ประมาณคอร์สเก้าแล้วนะก็ buff คิซากิให้กับฮานาโกะ
その行きますよ。
จากนั้นรอ บอลลงมานะครับ ก็ฉีด
逃げないでください。
นี้ นี้
夏はこうでないと。これはどうかな。
นี้ฉีดได้เลยก็ได้
でください。
แล้วก็ลดค่าคอให้เชริโน่ไว้นะ
ありがとうございます。
เอ๊ะ
今度お返ししますね。
เมื่อกี้ลดค่าคอให้เชริโน่ไม่ใช่เหรอ แสดงว่าผมลากไปผิดตัวใช่ไหม เจริญพรแล้วมึง นั่นไงว่าแล้ว
夏はこうでないと。
เฮ้ยไม่เป็นไรนะครับ
あっちに行きましょ
ตรงนี้วน skill นะครับแล้วก็
う。あとは任せようかな。
เดี๋ยวลดค่าคอให้เชริโน่ไว้
おかわりならたくさんありますよ。
พอศัตรูเข้าระยะเชริโน่ก็กดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ผมวีก็กวาดไปนะครับ อันนี้ผมวน skill นะ
やって
ลดค่าคอให้มิกะทิ้งเอาไว้ครับ อย่างนี้
夏は
ได้ฉีดนะครับ ฉีดอีก
夏はこうでないと。逃げないでください。
ตรงนี้ผมเอาเชริโน่ ตักไปก่อน
私はこっちだよ。
ตรงนี้ เรา buff ให้มิกะทิ้งเอาไว้นะ
やってみ、
ยิงได้เลยนะครับ
通れないよ。
ก็
真心いっぱいですよ。
วน skill
これはどうかな。
あとは任せようかな。
ไกลอีกรอบ
ここから先は進ませないよ。
บอสควรจะตายได้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะ
所詮この程度か。
ไหนดูแต้ม ยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านนะ โอเค ก็มาเล่นให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ